มาโลดี
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้อยู่โตเกียวมาวันที่ จำไม่ได้แล้ว วันที่สามหรือสี่เนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว teamLab นะคะ ก็เดี๋ยว teamLab นี่อาจจะทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งไปเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบไฟล์ใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้คนไม่ชอบดูไฟล์ใหญ่ๆ คนสมาธิสั้นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยว teamLab กัน แต่เดี๋ยวก่อนไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารจีนก่อนนะคะ ร้านที่เรารัก อาหารจีนชื่อโอซาก้าโอโชนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองดูไม่รู้เปิดหรือเปล่า ถ้าไม่เปิดก็คืออาจจะไปกินเนื้อย่าง แต่ว่าเรามาทริปประหยัดนะคะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารจีนกันดีกว่า มาถึงแล้วนะคะ โอซาก้าโอโช ปิดไปหลายร้านช่วงโควิดนะคะ ที่ชิบูย่าก็ปิด อันนี้เราก็มาตามหาจนถึงตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า happy จัดๆเลย เกี๊ยวซ่าเจ้านี้อร่อยมาก ข้าวผัดก็คือดี แต่ไม่มีซุปไข่อะปกติจะเป็นซุปไข่แกเป็นซุปสาหร่ายเฉย ถึงแล้วนะคะ teamlabtokyo มายากมาเย็นมาก
Welcome to Team Lab Planets Tokyo. チームラボプラネッツ東京へようこそ。 With your entire body, immerse, perceive, and become one with the art. 体ごと没入し、体で認識し、体とアートは一体となり。
เราจะเขาแนะนำให้ไป water area ก่อนนะ ว้ายมืดตื้อ เขาให้เดินเท้าเปล่าด้วยนะคะ ว้าย ยังไงอะเนี่ย ขึ้นได้ไหมอะเนี่ย ว้าย เย็นจังเลย เรากำลังเดินทางไปสู่โลกใหม่กันนะคะ มืดตลอดทางเลยค่ะ ดูหลอนๆเหมือนกันนะ พอเป็นไฟสีแดงเนี่ย ว้าว สวยจังเลย เรามาตามหาทางออกกันใน teamLab ดีกว่านะคะ ทางออกอยู่ไหนก่อน
ทางนี้ไหมหรือกลับทางเดิม
ใช่ เราได้กลับมาดินแดนแห่งน้ำอีกแล้วนะคะ ดินแดนแห่งน้ำ เราคนไทยชินอยู่แล้วนะคะ กับการลุยน้ำท่วม สบายค่ะ ฝรั่งอาจจะไม่ชินนะคะ แต่เราคนไทยสบายเบือ ว้าย pool party ว้าว แม่ฝรั่งเขาตื่นเต้นนะคะ เอ้ยแต่จริงๆนะ ถ้าเราทำน้ำ เอ้ยทำเล่นไฟบนน้ำท่วมอย่างเงี้ย ประเทศไทยน่าจะมีดึงดูด โดยที่ไม่ต้องแก้ไขน้ำท่วมนะคะ ประเทศไทยน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยนะ การเอาไฟเข้ามาเล่นในทีในน้ำน้ำท่วมกรุงเทพนะคะ ว้าว ที่นี่สีสันมันจัดจ้านจริงๆเลยนะคะ ว้าว โอ้ my god สวยมากแม่ เรามาที่สวนด้านนอกของทีมแลบแล้วนะคะ อันนี้โซนต้นไม้จริงนะคะ ต้นไม้เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้ด้วยนะ โอ้โห มันทะลุป่ามากเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยโดนต้นไม้แล้ว ต้องต้องต้องอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเฮียนึกว่ามาฝึกรอดอ อันนี้นั่งกันอยู่นะคะ อากาศดีจัดๆเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันดั้มเบสก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาเสี่ยงโชคของนักพนันกันข้างล่างนะคะ มาค่ะ เราจะมาซื้อของ original กันที่นี่นะคะ ถูกถูกว้าวว้าวโอ้โห คิคิถูกกว่าที่ไทยเยอะเลยนะคะ Limited Edition ของ Gundam Base นะคะ ที่ไทย Gundam Base Thailand ไม่มีส่วนลดเลยที่ญี่ปุ่นเลยต้องมาสอยที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย กันดั้มยูนิคอร์น เท่จัดจัดกันดั้มยูนิคอร์น กินกันแบบตายอดตายอยากเหมือนเดิมนะคะ พา พามากินแกงกะหรี่ร้านคองคองนะคะ คองคองเคอรี่ ตึกมันดาราเกะนะคะ ที่อากิฮาบาระตึกใหญ่ สีดำแน่น อีกที่หนึ่งที่จะพาทุกคนไปดูนะคะ คือทามาชิเนชั่นนะคะ ข้างในขายของเล่น แบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนบันไดแบบพรีเมียม เดี๋ยวลองไปดูกันนี่ ลูฟี่ ลูฟี่ กันดั้ม กันดั้ม เป็น Exclusive Item นะคะ ลองไปดูกันดีกว่า ไม่รู้ว่าข้างในเขาถ่ายวิดีโอได้ไหม ถ้าถ่ายได้จะถ่ายเข้ามาให้ดู โอ้ ดูดิ สุดยอดเลย โดนเฉยเลยนะคะ ซับจางเลยค่ะ ข้างในนะคะ ของเป็นของไอ้นี่ทั้งนั้นเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Exclusive ทั้งนั้นเลยนะ ซื้อได้คนละชิ้นเท่านั้น งดขายค่ะ ซื้อใช้เอง แวะมากินร้านลับๆนะคะ ไม่มีคนเลย เป็นคุณลุงทอดอยู่น่าจะอร่อยอยู่นะเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูกันดั้มกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ yokohama นะคะ กันดั้ม base yokohama ไม่ใช่กันดั้มสิ Gundam Factory Yokohama นะคะ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือกันดั้มโดนบังด้วยต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนะ เรากำลังจะเดินไปที่ ลานก่อสร้างกันดั้ม yokohama นะคะ ที่เป็นกันดั้มขนาดเท่าของจริงนะคะ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง สูงเนี่ยประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ ก็ประมาณเท่ากับตึกน่าจะกี่ชั้นน่ะ หกเจ็ดชั้นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ ยิ่งใหญ่ตระการตา จบกันไปแล้วนะคะกับทริปญี่ปุ่นแบบโอโตกุนะคะ ก็อันนี้พี่เดียก็เตรียมบินกลับแล้วนะคะ ก็อยู่ในเลาส์ของสกาซากุระเลาส์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลับมาหาทุกคนอีกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่โรงพยาบาลเปิดเริ่มว่างแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปการสร้างโรงพยาบาลด้วยนะคะ จริงๆอัดไว้แต่อาจจะมีหายบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเอ่อพี่ เครียดกับการสร้างโรงพยาบาลมากนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ บาย กินแบบคนหิวนะคะ เติมแกงกะหรี่ได้ไม่อั้นด้วยนะคะ สุดยอด ส่วนโซนนี้นะคะ อยู่ดีๆก็เล้าทัวร์นะคะ ที่ญี่ปุ่นจะดูเทคโนโลยี โอ้โห แชมเปญนะคะ ฟรีโฟเหล้าด้วย โอ้โห ที่ญี่ปุ่นดูเทคโนโลยีกว่าไทยเยอะเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นของคิรินนะคะ ว้าว เป็นบาร์เทนเดอร์ได้แล้วนะ มีฟองให้ด้วย สุด เชฟมาโลนะคะ จะมา วางข้าวให้กินกันนะคะ ข้าวนะคะ โอ้โห อันนี้ก็น้อยเกิน ขอสมอยอีกทีละกัน ไม่อยากจะผอมนะคะ แต่ว่า น้อยไปนะคะ ทำใจไม่ได้ โอเค ต่อไปนะคะ เชฟมาโลก็จะตักแกงกะหรี่นะคะ ที่ไม่เหลือเนื้อแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณฟุกเป็นคน โอ๊ย ตักหกด้วย ฟุกอาจจะไม่ชอบกินเนื้อนะคะ เรียบร้อยค่ะ เนื้อเน้นๆนะคะ แกงกะหรี่ฝีมือคุณมาโลนะคะ แล้วก็ฟุกน่าจะชอบกินกระเทียม สามีบอกให้ดิฉันตักกับข้าวให้หน่อยนะคะ ไว้ใจได้ค่ะ สามีเป็นคนไทยนะคะ สามีชอบผักกาดดองแน่นอน เรียบร้อยค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ นิ้วบังด้วย